เจาะประเด็นวันนี้อิตวัฒน์จัดให้ตามไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ณ มหาวิทยาลัยดินแดน 9,000 ไร่ มหัศจรรย์สดใสมหาลัยชนวัว ตามไปพบคุณอิตวัฒน์ได้เลยค่ะ
ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่ยอบแล แค่เขาไม่กล้าเราเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้นได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ต่อใดได้บอกให้ฟัง ว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจังแต่ภาพของฉันไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัวเนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ พี่ชื่อเขียวตัดยา มหาลัยวัวชน ตื่นเช้าเดินตามเยาวนน จูงวัวชนคนกับวัวน้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแล้ววัวนั้นหวั่นไหว
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเอกวัฒน์นะครับ ก็ไม่ได้มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แล้วนะครับ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุของการชนวัวนะครับ มีการกล่าวขานมากเกี่ยวกับอุบัติเหตุการชนวัวของนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาถามนักศึกษากันว่าเกิดอะไรขึ้น มีสาเหตุอะไรบ้างทำไม จึงมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งในมหาวิทยาลัยของแห่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองสัมภาษณ์นักศึกษากันเลยครับ วันนี้นะเราก็ได้อยู่ที่อาคารเรียนรวม7นะฮะซึ่งเรา มาที่นี่เพื่อที่จะลองมาสอบถามนักศึกษาดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ และทำไมถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมหาลัยชนวัวนะครับก็ตอนนี้เราเห็นนักศึกษาแล้วนะเราเห็นเป้าหมายแล้วนั้นเดี๋ยวเราตามไปสัมภาษณ์เขากันเลยกันดีกว่าครับ คุณน้องนะพี่ขอรบกวนนิดนึงนะคือพี่จะถามว่า
ครับผม
ทำไมมหาวิทยาลัยแห่งนี้ถึง มีได้ขึ้นชื่อว่ามหาลัยชนวัวครับ
ก็ นะครับก็พื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ที่มากพอสมควรใช่ไหมครับแล้วก็มีชาวบ้านนะครับก็เราก็บอกระบุชื่อไม่ได้ครับเพราะว่าก็ไม่มีเจ้าของที่ออกมารับผิดชอบนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ว่ามีการเลี้ยงวัวเยอะมากนะครับ ก็ในพื้นที่นี้ก็ส่วนมากก็จะพบที่พื้นที่ที่ว่ามีพื้นที่ทุ่งหญ้าเยอะๆครับแล้วก็ปล่อยวัวเลี้ยงไว้หลายๆตัวครับแล้วก็พอเวลากลางคืนก็จะเราจะมองไม่เห็นนะครับเราแล้วก็นักศึกษาจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากที่ว่า จะไปเจอกับว่าชนวัวเข้าแบบนี้ครับแล้วก็พอเช้าขึ้นมาก็ไม่มีใครออกมารับผิดชอบแบบนี้ครับ
แล้วถึงทีเนี้ยคิดว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรสาเหตุของการเกิดปัญหาการชนวัวภายในมหาวิทยาลัย
ครับเกิดจากแบบว่า หนึ่งครับคืองัว สองคือว่าต้องเริ่มจากตัวเราก่อนครับคือว่าถ้าเราแบบว่าขับรถไม่ประมาทแล้วก็เราจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นครับเนื่องด้วยความประมาทของเราครับทำให้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นครับ
ก็ไงก็ขอบคุณ น้องทั้งสองคนมากเลยนะที่มาให้สัมภาษณ์กับเราในวันนี้นะครับ
ครับผมครับ
ครับผมครับ
ครับผมมากครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อาคารไทยบุรีนะครับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ คนที่ประสบอุบัติเหตุจากการชนวัวนะโดยตรงนะครับ ซึ่งพี่คนนั้นก็คือพี่สิทธิกรอนันตชาตินะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากันเลยนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามเลยนะครับ ครับท่านผู้ดูครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับคุณพี่สิทธิกรอนันตชาติแล้วนะครับ ซึ่งเขาได้รับอุบัติเหตุโดยตรงจากการชนวัวนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามเขากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกว่าพี่พีเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
คือผมอยากจะทราบว่า พี่ได้รับอุบัติเหตุจากการชนวัวนี้คือมันมีความเป็นมายังไงครับคือมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อ๋อครับไอ้วันที่ชนวัวนะครับคือเป็น วันที่ มืดมากนะครับของวันผมได้ขี่รถออกไปหน้ามอนะครับเพื่อจะกินข้าวมันแกง อยู่ในช่วงเวลาประมาณตี 3ของวันนะครับคือว่า เหตุมันเกิดมืดมากนะครับที่ในเหตุการณ์นะครับ คือว่ามันอยู่ที่ริมถนนนะครับ ตามมาเลยครับพี่เพชร นี่นะครับไอ้ทางตรงนี้นะครับที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ งัวมันเดินสวนเลนมาครับด้วยความที่ผมแบบว่า คือเป็นเวลายามวิกาลเลยนะครับว่าจะไม่มีรถก็เลยขับขี่แบบ ไม่แบบไม่แบบประมาทนะครับก็เลย เจองัวมันเดินตัดหน้ารถพอดีก็เลยชนกันนะครับ ส่วนนะครับ
แล้ว คือวัวมันวิ่งมาชนเราพอดีหรือว่าเราไปชนเขาเรา
คือว่าคือว่างัวมันตกใจที่เห็นเราอะครับเราขี่รถมาแล้วมันก็ชนเลยครับ
อ๋อ คือพอเรากำลังมาปุ๊บเขาก็มาชนเลย
ครับผม
อ๋อแล้วตอนตี 3คือไปทำอะไรตอนนั้นนะครับคือช่วงเวลานั้นมัน
คือว่าจะไปกินข้าวมันแกงครับแต่ว่า ไม่คิดเหมือนกันครับในช่วงตี 3ครับว่าจะมีงัวอยู่ครับ
อืมแปลว่าเพราะว่าที่ว่า ชนวัวเนี่ยเป็นเพราะเราขับรถเร็วใช่ไหม
ครับเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ขับรถเร็วก็เลยชนงัวครับ
อ๋อ แล้วคิดแล้วตอนที่วัวมันจะเดินมาชนเนี่ยเราเห็นไหมว่ามันอยู่ริมถนนเนี่ย
เห็นแล้วครับมองเห็นแล้วครับแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะพุ่งมารถเลยครับ
อ๋อแสดงว่าเรา ระหว่างที่เรากำลังขับมาเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ใช่ไหมว่า เออวัวมันจะตัดออกมา ชนเราจริงๆเลยจังๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับไม่รู้เหมือนกันครับงัวมันชนเองเลยครับ
แสดงจริงๆจริงๆอยากมีอะไรอยากจะฝากไหมว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องการชนวัวหรือว่าการขับขี่รถภายในมหาวิทยาลัยไหมว่าควรจะต้องระมัดระวังยังไงบ้าง
ครับสำหรับที่จะฝากนะครับให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับแก่ คนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับคือว่า ถึงจะเป็นเวลายามวิกาลแล้วนะครับก็ให้ขับขี่ปลอดภัยครับครับผม
ก็สำหรับ ก็ขอบคุณพี่พีมากนะครับที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าการที่เราขับขี่รถด้วยความ
ครับ
ประมาทนะครับก็จะนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อขับรถในที่มืดหรือพบเห็นสัตว์ควรจะชะลอความเร็วและขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่พีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สวัสดีครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ชมรมบรรจุอาสาพยาบาลมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับซึ่งเราก็จะมาสอบถามเขานะครับเกี่ยวกับในฐานะที่เขาเป็นองค์กรตัวแทนนักศึกษานะครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุการชนวัวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในมหาวิทยาลัยนะครับเดี๋ยวเรามาสอบถามเขากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณกฤษ
ครับ สวัสดีครับ
คือในฐานะที่คุณเป็น องค์กรตัวแทนนักศึกษาในฐานะเป็นที่คุณเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือนักศึกษาในด้านการพยาบาลเนี่ยครับ
ครับ
คุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอุบัติเหตุการชนวัวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในมหาวิทยาลัยครับ
ครับ ก็อุบัติเหตุการชนวัวนะครับ ถือว่าเป็นอุบัติเหตุลำดับแรกๆเลยครับที่เกิดขึ้นในมหาลัยนะครับ อุบัติเหตุนี้นะครับก็จะเกิดทั้งนักศึกษาแล้วก็บุคลากรนะครับ ในการเกิดอุบัติเหตุการชนวัวแต่ละครั้งนี่ก็ส่งผลกระทบต่อ บุคลากรแล้วก็นักศึกษาเป็นจำนวนมากในด้านการบาดเจ็บนะครับ การบาดเจ็บแล้วก็การ ที่ทรัพย์สินเสียหายนะครับ <coughs> ส่วน สาเหตุหลักๆอีกประการหนึ่งนะครับ ก็เกิดจากนักศึกษานะครับ มีความประมาทครับ แล้วก็ขับรถโดยไม่ระมัดระวังนะครับ อีกประการหนึ่งที่เคยเจอนะครับ ถึงแก่เสียชีวิตนะครับ ถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็คือมีอาการ ดื่มสุรามาด้วยครับ มีการมึนเมามาด้วย ครับ
ครับแล้วทีนี้อยากจะถามว่าคิดว่ามีพอเราจะมีพอแนวทางในการแก้ไขปัญหานะเกี่ยวกับวัว ในพื้นที่มหาวิทยาลัยบ้างหรือไม่ครับพอจะมีองค์กรไหนที่คิดว่าจะออกมาจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ไหม
โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับเป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมมองว่า ไม่มีองค์กรไหนที่จะทำได้นะครับนอกจากองค์กรนักศึกษาด้วยกันเองนะครับเราต้อง ให้นักศึกษาเราปลูกฝังว่าการขับรถนะครับเราต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ขับด้วยความปลอดภัยถึงแม้ว่าเราอาจจะมองบนท้องถนนว่าไม่มีอะไรก็ตามนะครับให้เราคิดไว้เสมอครับว่า มันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือพวกวัวเนี่ยครับมันจะอยู่ตามป่าครับถามว่าวัวนี่มันมีเจ้าของไหมครับมันก็มีนะครับเจ้าของแต่ในเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับก็จะไม่มีเจ้าของออกมารับผิดชอบนะครับ ตรงนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ มหาลัยก็ให้การรับ เหมือนกับว่าจะรับผิดชอบก็มันก็ได้ไม่มากนะครับก็ได้บางส่วนครับก็อยากจะฝากถึงนะครับ ทางกลุ่มที่มาสัมภาษณ์แล้วก็ทาง ท่านผู้ชมทุกคนนะครับว่า ถ้าเกิด ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนในมอนะครับไม่จำเป็นเฉพาะกลางคืนนะครับ กลางวันเหมือนกันครับกลางวันเราก็สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ครับก็อยากให้ ขับรถทุกครั้งนะครับสวมหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ มีสตินะครับและเกิดถ้าสมมติว่าเราพบเห็นอุบัติเหตุนะครับเราอย่าเพิ่งทำอะไรครับเราให้เราแจ้งไปทางศูนย์ของมอนะครับเดี๋ยวเขาจะดำเนินการเองแต่ว่าถ้าทางที่ดีนะครับไม่สมควรจะเกิดดีกว่าครับก็อยากให้ทุกคนมีความตระหนักในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากเห็นใครสูญเสียครับผม
โอเคครับ เราก็ได้ทราบความคิดเห็นจากชมรมประดู่กันไปแล้วนะครับถึงเกี่ยวกับอุบัติเหตุการชนวัวครับถ้าอย่างนั้นก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณกฤษนะครับรองประธานชมรมประดู่อาสาพยาบาลนะครับซึ่งได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุการชนวัวในวันนี้กับเรานะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าอุบัติเหตุการชนวัวนะครับเรา
ครับผม
ในเมื่อถ้าเกิดเราไม่มีทางป้องกันแล้วนะครับเราก็ต้องป้องกันตัวเองแทนนะครับก็อย่างที่ว่านะครับเราจะต้องขับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับด้วยความไม่ประมาทสวมใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่รถนะครับซึ่งอุบัติเหตุหลายรายนะครับที่ได้ฆ่าชีวิตนักศึกษาไปนะครับเพราะว่าเราไม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับก็อยากจะให้นักศึกษาทุกคนนะครับระมัดระวังตัวเองในการขับขี่รถในยามวิกาลด้วยนะครับเนื่องจากมีวัวเป็นจำนวนมากอยู่ในมหาวิทยาลัยนี้นะครับก็ซึ่งเป็นปัญหาที่เราจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็ ขอขอบคุณครับ